ทำไมคนฉลาดชอบพูดคนเดียว โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังหัวข้อแล้ว คุณเชื่อไหมคะ ว่าทำไมคนฉลาดจึงชอบพูดคนเดียว ก่อนอื่นต้องถามเราก่อนนะคะว่าเราอะเคยพูดคนเดียวหรือเปล่า บ่อยครั้งที่เราอาจจะพึมพำพึมพำออกมาคนเดียว อาจจะเป็นช่วงระหว่างการทำงาน การเดินทาง ขณะร้องไห้ หรือท่ามกลางคนหมู่มาก เป็นการกระทำที่ได้ได้สื่อสารกับใครนะคะ และไม่ต้องการความเข้าใจซะด้วย การพูดกับตัวเองอาจจะดูไร้สาระ หรืออาจจะเกิดคำถามว่า พูดคนเดียวผิดปกติไหมหนอ หรืออาจจะก่อเกิดความน่ารำคาญให้กับคนอื่นๆ แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะคะว่าทำไมคนถึงมักพูดกับตัวเอง ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ นักวิจัยจาก University of Wisconsin Madison ได้ขอให้ผู้คนร่วมทดลอง ยี่สิบ คนนะคะ ไปทำการช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต โดยให้ชื่อของวัตถุ เช่นอาจจะเป็นแอปเปิ้ล ขนมปังหรือส้ม และขอให้พวกเขาเหล่านั้น หาของเหล่านั้นให้ได้นะคะ ผู้เข้าร่วมทดลองหาสิ่งที่ต้องซื้อในรอบแรกอย่างเงียบๆ แต่ในครั้งต่อไป ผู้ร่วมทดลองเรียกชื่อสิ่งที่พวกเขาต้องการหา เหมือนกับกำลังพูดกับตัวเองอยู่ และเขาก็พบนะคะว่าพวกเขาหาแอปเปิลและส้มได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ นักจิตวิทยาได้กล่าวไว้ว่า การพูดคนเดียวเป็นสัญญาณในการดึงข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้มองเห็นอย่างเป็นรูปธรรม และทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างไอน์สไตน์ก็พูดคนเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็พูดคนเดียวบ่อยๆ เช่นกันด้วย เขาจะพูดประโยคซ้ำๆกับตัวเองบ่อยๆ ทำให้เกิดภาพเหมารวมของนักวิทยาศาสตร์ สตีเฟื่อง ที่พูดกับตัวเองซ้ำๆ แต่แท้จริงแล้วนะคะ การพูดคนเดียวในช่วงเวลาที่กำลังทำงานอยู่นั้น เป็นการช่วยได้มาก การพูดกับตัวเอง มีประโยชน์ในด้านการจัดระเบียบความคิด และสร้างความชัดเจน และพิจารณาอธิบายไว้ว่าการพูดเสียงดังจะเป็นการช่วยตรวจสอบตัวเองในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญและเรื่องยากๆได้นะคะ บางครั้งการพูดคนเดียวก็มีประโยชน์ในการช่วยให้สุขภาพจิตและจิตใจของเราดีขึ้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เราจะพูดกับตัวเองออกมาดังๆ เพื่อให้เกิดความกังวลที่อยู่ในใจ ลดลงผ่านคำพูดหรือการสื่อสารออกมานั่นเองค่ะ นั่นคือเรื่องราวของคนฉลาด ทำไมถึงชอบพูดคนเดียว สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast